ครับ ตามนโยบายของรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ ผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด มีกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกัน ผู้เสพติดรายใหม่ และให้ความช่วยเหลือผู้ที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สถานศึกษาสีขาวปลอดสารปลอดยาเสพติด และอบายมุขโรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก ดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งเช่น สถานีตำรวจภูธรวานรนิวาส โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านนาคำ องค์การบริหารส่วนตำบลนาคำและโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตสามอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้โรงเรียนบ้านดอนบุยหนองแฝก มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวเกิดความยั่งยืนต่อไปครับ
โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก เป็นโรงเรียนประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม ตั้งอยู่ที่บ้านดอนมุยหนองแฝก หมู่ที่สี่ ตำบลนาคำ อำเภอวานรนิวาส ปัจจุบันโรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เจ็ด คน ประกอบด้วย รักษาการผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู ห้า คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบหก คน โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การนำของนายธนศักดิ์สุวรรณเทน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาซอ ตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก ได้ดำเนินงานตามกิจกรรม ห้า มาตรการ สี่ต้องสองไม่ โดยมีการดำเนินการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการตลอดปีการศึกษา คือมีการดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาวทุกชั้นเรียน มีผลการประเมินในระดับดีเด่นทุกห้องเรียน มีการจัดกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนสามารถป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุข เน้นให้มีการบริหารจัดการและการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทุกระดับชั้น มีการจัดห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัยแก่ผู้เรียน ครูที่ปรึกษา ผู้ปกครองชุมชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวและมีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมนำจิตอาสา กิจกรรมอบรมเด็กไทยยุคใหม่ ห่างไกลยาเสพติด และกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับโทษและผลกระทบของสารเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน นอกจากนั้นแล้ว ยังได้จัดให้มีห้องคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้ความรู้และให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ตามแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุข แก้ปัญหาและพัฒนา อี คิว แก่ผู้เรียน โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก ได้นำเอาความรู้ด้านยาเสพติด มาบูรณาการกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี อันได้แก่กิจกรรมเพลง กิจกรรมการเดินทางไกล กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม เกมลูกเสือเนตรนารี ทั้งลูกเสือสามรองและลูกเสือสามัญ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายได้แก่ กิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดกับผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมส่งเสริมอาชีพตามกลุ่มสนใจต่างๆ เช่น การทำขนม การทำอาหาร การปลูกพืชผักสวนครัว นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดกิจกรรมจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก มีการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกระดับชั้น มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และให้ครูในโรงเรียน มีการสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาคำ ครูประจำชั้นได้รับทราบถึงพฤติกรรม สภาพความเป็นอยู่ และความต้องการความช่วยเหลือ จากผู้ปกครองและนักเรียนโดยตรง มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก มีระบบการส่งต่อนักเรียนที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับสารเสพติด โดยมีการทำข้อตกลงความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาส และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาคำ ในการดูแลแก้ไขปัญหานักเรียนที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด แต่ในปัจจุบันยังไม่มีกรณีนี้เกิดขึ้นในโรงเรียน ขณะเดียวกันโรงเรียนยังมีแนวทางในการดำเนินงานด้านจิตสังคมบำบัด โดยผ่านกิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียน นอกจากนั้นโรงเรียนยังได้จัดให้มีตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับแจ้งเบาะแสและข้อร้องเรียนต่างๆเกี่ยวกับยาเสพติดตลอดทุกช่วงเวลา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาส ในการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้ความรู้ในเรื่องยาเสพติดแก่นักเรียน โดยผ่านกิจกรรมหนึ่งโรงเรียนหนึ่งครูตำรวจหรือครูแด โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง ห้า นาที โดยจัดให้ผู้บริหาร ครู หรือผู้นำชุมชน ได้ร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดแก่ผู้เรียน นอกจากนั้น ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมโฮมรูม เพื่อให้ครูประจำชั้น ได้ใช้เวลาในการส่งเสริมนักเรียน ตามกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก มีนักเรียนแกนนำจิตอาสา ในการดำเนินงานด้านยาเสพติดอย่างน้อยห้องเรียนละ ห้า คน เพื่อเฝ้าระวังในพื้นที่ต่างๆ ร่วมกับครูเวรประจำวัน โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และศูนย์การเรียนรู้เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก มีนโยบายและยุทธศาสตร์แผนงานโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกปีการศึกษา จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับเงิน และได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับทอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือเป็นขวัญและกำลังใจอันสำคัญ ที่จะทำให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และสามารถป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุขได้ต่อไปในอนาคต โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก มีการใช้นวัตกรรม ปลูกฝังคุณธรรมที่ดี สู่วิถีสถานศึกษาสีขาว โดยใช้รูปแบบ ดี เอ็ม เอ็น ดอนมุยหนองแฝก ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โดยทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ผ่านกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จึงได้เข้าร่วมโครงการและดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน โดยมีขั้นตอนและกระบวนการดำเนินงานดังนี้ D Development คือการพัฒนารูปแบบการสอน โดยการนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การใช้สื่อการศึกษาทางไกล ดี แอล ที วี สื่อจากอินเทอร์เน็ต การเรียนจากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก และการเรียนรู้จากวิทยากรท้องถิ่นในชุมชน M Moral คุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนบ้านดอนมุยหนองแฝก ได้จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งปลูกฝังด้านปัญญา พัฒนากระบวนการคิดของผู้เรียนให้มีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ คิดได้อย่างมีวิจารณญาณและมุ่งพัฒนาความสามารถทางอารมณ์ โดยการปลูกฝังให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของตนเอง เข้าใจตนเอง เห็นอกเห็นใจผู้อื่น สามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งทางอารมณ์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนอยู่เสมอ N Networking การสร้างเครือข่ายทางการศึกษา โดยทางสถานศึกษามีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสถานีตำรวจ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงเรียนในเครือข่าย และผู้นำชุมชน ในการที่จะช่วยกันดำเนินงานป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา